สวัสดีครับจิ๊บครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ Resin Angewomon กัน โดยที่ผมเนี่ยก็ได้ทำการแกะกล่องนะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็นกล่องๆเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆขออนุญาตรีวิวกันในส่วนของทางกล่องนอกนะครับ หรือว่ากล่องพัสดุกันก่อนเลย โดยที่กล่องพัสดุกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องลังธรรมดานะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการเสริมพลาสติกนะครับบล็อกมุมมาให้ทั้งหมดนะครับ8มุมก็คือ มุมบนกับมุมล่างนั่นเอง โดยที่ตัวกล่องนี้เนี่ยก็จะมีการสกรีนโลโก้ของทางค่ายนะครับ ไว้ตรงกลางของแนวขวางที่เป็นด้านกว้างนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาติดในส่วนของเทปที่ระวังแตกไว้นะครับ ก็เลยอาจจะมองไม่เห็นกัน และในส่วนของกล่องนี้นะครับ ที่ผมรู้สึกว่า มันดูแปลกๆสำหรับผมเลยก็คือตัวกล่องนี้น่ะเป็นกล่องแพ็กเกจพัสดุที่เปิดแบบด้านขวางอย่างนี้นะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมจะไปคุ้นชินกับการแกะที่เป็นกล่องพวกกล่องพัสดุนะครับ กล่องไปรษณีย์อะไรอย่างนี้มากกว่า จะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่ต้องมาเปิดกล่องพวกแพ็กเกจที่เป็นของเล่นในแนวอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าเท่าที่ผมเคยชินนะครับ ก็จะใช้วิธีการเปิดจากด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เทของออกมาหรือว่าหยิบของออกมาจากด้านข้างอย่างนี้แทน มันก็เลยเป็นอะไรที่ดูแปลกสำหรับผมเหมือนกันสำหรับตัวแพ็กเกจด้านนอกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแพ็กเกจด้านนอก แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวตัวกล่องที่อยู่ข้างในกัน เอาละครับเราก็จะมารีวิวกันต่อในส่วนของกล่องที่บรรจุตัวเรซินไว้นะครับ โดยที่ณตอนนี้ตัวเรซินก็ไม่ได้อยู่ในกล่องนี้นะ เพราะว่าผมอย่างที่บอกไปว่าผมแยกเป็นกล่องๆออกไปแล้ว สิ่งที่แปลกสำหรับผมนะครับ ก็คือกล่องนี้เขาใช้วิธีเปิดแบบกล่อง briefcase นะครับ หรือว่ากระเป๋าเจมส์บอนด์นั่นเองก็คือการเปิดแบบเป็นสลักอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง การเปิดแบบกระเป๋าเจมส์บอนด์อย่างเงี้ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันทำให้การเอาของข้างในออกมาเนี่ยมันยากไปหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถยกแค่โฟมชั้นแรกออกไปก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่โฟมเนี่ยมันแปะเทปด้านข้างประมาณช่วงตรงนี้สุดท้ายยังไงเราก็ต้องยกตัวโฟมออกมาอยู่ดี ซึ่งมันค่อนข้างทุลักทุเลมาก ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เอาตัวโฟมใส่กลับเข้าไปในนี้นะ ก็เลยมารีวิวแยกเป็นส่วนเลย ก็เราจะมาเริ่มพูดถึงกันในส่วนของรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ในส่วนของกล่องด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรูป Angewomon นะครับ ประมาณเกือบเต็มตัวแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าพูดกันถึงว่าตัวงานเต็มของชิ้นงานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะมีรูปด้านข้างนะครับหันซ้ายหันขวาให้ทั้งสองด้าน มีโลโก้ของทางค่ายอยู่ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของโลโก้ทางค่ายกันอีกทีนะ ถัดมาด้านข้างนะครับอีกหนึ่งข้างก็จะเป็น รูปผลงานนะครับของทางค่ายโดยที่รูปแรกนะก็จะเป็นในรูปของ Wargreymon นะครับแล้วก็รูปที่2ก็จะเป็นรูปของ Angewomon โดยที่ก็อาจจะเป็นการบอกให้รู้ว่าค่ายเนี่ยเพิ่งทำออกมาในส่วนของลายดิจิมอนทั้งหมด2ตัวนั่นเองแต่ด้านถัดมานะครับก็จะเหมือนกับด้านแรกทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปครึ่งหนึ่งของเรซินหรือว่ารูปหันซ้ายหันขวา แต่ด้านสุดท้ายนะครับของด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของ ตัวเรซินนะครับที่เห็นเป็น3แบบก็คือฐานของเขาเนี่ยสามารถ ปรับสีไฟที่ฐานได้นะครับโดยด้านเนี่ยเขาก็จะเป็นการโชว์ให้เห็นว่าแต่ละด้านเนี่ยเวลาปรับสีนะครับปรับสีไฟออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีประมาณไหน ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านข้างแล้วเราจะมาพูดกันในส่วนของ กล่องด้านหน้าเลยนะครับกล่องด้านหน้าหรือว่ากล่องด้านบนของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปการสกรีนนะครับเรซินแบบเต็มตัวเลยนะครับใหญ่ชัดเจนมาก โดยที่ก็จะมีโลโก้ของทางค่ายอยู่ตรงมุมประมาณนี้นะครับผมซึ่งเรามาพูดถึงโลโก้ของทางค่ายกันดีกว่านะครับก็ด้วยเรื่องโลโก้ของทางค่ายเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำหรับผมเนี่ย ค่อนข้างแอบงงนะครับเพราะว่าโลโก้ของเขาเนี่ยก็คือ FMC นะครับถ้าเราเรียงกันจากซ้ายไปขวาเนาะแต่ว่าชื่อค่ายของเขาเนี่ยคือ MFC นะ ซึ่งมันก็อาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงเพราะว่าผมเห็นโลโก้ครั้งแรกผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับพอดีผมไปอ่านรายละเอียดของ detail งานอีกทีนึงอ๋อค่ายมันชื่อ MFC Studio นะครับก็เพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับในส่วนของการปริ้นลายกล่องนะครับผมซึ่งตัวกล่องนี้เนี่ยพื้นผิวของกล่องนะครับก็จะมีความด้านๆนะครับเขาไม่ได้มีการเคลือบใสหรือว่าเคลือบมันมาแต่อย่างใด โดยที่ในส่วนของพื้นผิวเนี่ยผมไม่ได้ติดใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็ทำให้จับ ได้ถนัดมืออยู่แต่ว่าในเรื่องของการพิมพ์ลายนะครับหรือว่าพิมพ์รูปของตัวเรซินมาเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าภาพมันยังดูแตกๆอยู่พอสมควรนะครับผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเห็นแค่ไหนนะแต่ว่าเท่าที่ผมดูด้วยสายตาของตัวเองแล้วเนี่ยในแต่ละมุมนะครับหรือว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยมันยังดูมีความแตกๆอยู่เหมือนกับว่า ด้วยเรื่องของคุณภาพไฟล์นะครับที่เอามาใช้ปริ้นตัวกล่องหรืออาจจะเป็นในเรื่องของพื้นผิวของตัว กล่องก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปทำให้ภาพเนี่ยมันอาจจะดูแตกๆหรือว่ามันขาดความคมชัดไปสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งผมก็มองว่าด้วยเรื่องของแพ็กเกจเนี่ยมันน่าจะปริ้นให้มีความคมชัดมากกว่านี้นะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของกล่องแพ็กเกจที่ใส่ตัวเรซินมาก็เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องโฟมกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีชิ้นส่วนอะไรกันบ้าง เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นกล่องโฟมนะครับที่บรรจุตัวเรซินไว้อยู่และอีกหนึ่งเหตุผลที่ผม ยอมแยกชิ้นส่วนนะครับออกมาเลยตั้งแต่แรก หลังจากแกะเช็คก็เพราะว่าในส่วนของตัวที่รัดโฟมอันนี้นะครับผมเป็นตัวเทปใสซึ่งผมแกะออกโดยการกรีดคัตเตอร์แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่สามารถแบบประกบกลับคืนนะครับให้มันแน่นได้ซึ่งมันจะต่างกับเรซินหลายๆตัวที่เขาจะใช้เป็นสายรัดมาเลยนะครับเป็นสายรัดผ้าซึ่งทำให้เวลาเราเก็บเนี่ยเราก็สามารถรัดให้แน่นๆได้เลยนะครับเก็บได้สะดวกพอมันเป็นเทปอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับการที่แกะแล้วแกะเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มีเทปมาปิดคืนนะครับก็เลยไม่ได้แพ็คกลับคืนลงไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมาเป็นโฟมแยกอย่างนี้เลยนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในส่วนของตัวโฟมนะครับที่มีเรซินอยู่เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ และนี่ก็เป็นของข้างในทั้งหมดนะครับที่ บรรจุตัวเรซินไว้นะครับก็เป็นแบบชั้นเดียวเลยนะครับผมมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Angewomon นะครับตัวอันนี้น่าจะประมาณช่วงขานเลยขึ้นมาจากฐานนะครับประมาณด้านข้างอันนี้ตัวฐานนะครับอันนี้ตัวของฮิคาริ อันนี้เป็นตัวของเทลมอนนะครับอันนี้เป็นผมของตัว Angewomon และตัวนี้ก็จะเป็นฐาน น่าจะเป็นส่วนประกอบของฐานนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกเรื่องของชุดไฟนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย น่าจะได้เป็นแบบ ไม่ใช้ถ่านนะครับน่าจะต้องเสียบไฟเอาเลยซึ่งน่าจะง่ายเลยทีนี้ ก็เดี๋ยวผมขอทำการเอาชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามีชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยกี่ชิ้น และนี่ก็เป็นส่วนที่อยู่ในกล่องโฟมทั้งหมดนะครับชิ้นส่วน เรซินทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 18 ชิ้นนะครับในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นเรซินทั้งหมดนะซึ่งอีก 2 ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย USB นะครับ Type C เป็น Type A ซึ่งน่าจะยาวประมาณเมตรหนึ่งผมยังไม่ได้วัดนะแล้วก็ในส่วนของตัวนามบัตรนะครับที่เขาให้มาด้วยของทางค่ายซึ่งรูปของในบัตรเนี่ยก็ยังเป็นรูปที่มันอยู่ตรงตัวกล่องอยู่แล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเพราะว่าในเมื่อมันเป็นนามบัตรที่อุตส่าห์ให้มาข้างในเนาะเขาก็น่าจะทำอะไรให้มันดูพิเศษมากกว่าที่เอารูปมาจากข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอธิบาย part ทั้งหมดซึ่งผมต้องบอกได้เลยว่า part เนี่ยน่าจะปวดหัวพอสมควรเลยเนื่องจากว่าในส่วนของ part ยิบ part ย่อยเนี่ยมัน ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่า ผมยังมองภาพไม่ออกเลยว่าผมจะประกอบรวมกันยังไงดีนะครับเนื่องจากว่าในกล่องไม่ได้มีคู่มือมาให้นั่นเองอาจจะต้องใช้เวลาประกอบพอสมควรเลยก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวทีเดียว ครับก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Resin Angewomon จากค่าย MFC Studio ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับเท่าที่ผมจับเวลาก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวกว่าจะประกอบเสร็จ เนื่องจากว่าบาง part เนี่ยมันต้องมีลำดับการต่อบาง part เนี่ยใส่ก่อนไม่ได้เพราะจะใส่อีก part หนึ่งไม่ได้ ก็ต้องรื้อนะครับแล้วก็ประกอบใหม่รื้อประกอบใหม่เงี้ย หลายนาทีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ part ปีกที่เดือยเป็นพลาสติกนะครับ แล้วมันไม่อยู่มันต้องใช้ไอตัวที่เป็นเหมือนดินน้ำมันอันนี้นะครับผม ที่มากับตอนแรกผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ผมเกือบจะแบบเผลอทิ้งลงกล่องไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนดินน้ำมันนะครับ ที่ทำให้ตัวเดือยพลาสติกมันแน่นขึ้น ตอนแรกเนี่ยมันมากับตัวหางของเทลมอน แล้วตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นที่กันชื้น ก็เลยเกือบเผลอจะทิ้งไปแล้วนะครับ ดีหน่อยที่มาสังเกตแล้วก็ลองเอามาแกะใช้ดูนะครับ ก็เลยทำให้ตัวปีกก็อยู่ประมาณนึงแล้วล่ะ แต่คิดว่าน่าจะ ไม่ได้แบบว่าแข็งแรงอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวเดือยปีกตอนแรกเนี่ยแค่เสียบเข้าไปเฉยๆ ขยับนิดหน่อยคือร่วงเลยนะครับ เอาล่ะเราก็จะมารีวิวในส่วนของงานสีกันเลยนะครับ งานสีผมค่อนข้างที่จะชอบนะ สีก็ค่อนข้างสดใสดี แต่ว่า detail สีบางจุดก็ยังลงสีมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ detail สีบางอย่างเขาก็ไม่ลงมาให้นะครับ อย่างวงแหวนของหางเทลมอน หรือว่าตรงข้อเท้าของ Angewomon เขาก็ไม่ได้มีการลงสีมาให้แบบโดยละเอียด ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนะครับ ก็ไม่ได้ลงในจุดที่เป็นเล็บมาให้ ไม่ได้ลงในส่วนของตัว detail ที่แบบเป็นจุดเล็กๆ เขาพยายามจะทำ detail ให้เห็นเป็นภาพใหญ่ๆอย่างเดียว ก็เลยอาจจะ ต้อง ทิ้งระยะในการดูมันซะหน่อยหนึ่งเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสกับพวก detail เล็กๆพวกนี้ ในส่วนของปีกนะครับ ผมก็รู้สึกว่าปีกทำออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย แต่ว่าปีกที่เป็นเหมือนกับปีกกึ่งปีกที่เป็นขนนกกับปีกดิจิตอลเนี่ยอาจจะยังทำออกมาแปลกๆนะครับ ผิวมันยังดูมันๆอยู่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของดีไซน์เลยหรือว่ามันไม่สามารถทำให้มันเป็นแบบปีกเหมือนไอ้ปีกที่มันสมบูรณ์แล้วได้เนาะแล้วก็ด้วยเรื่องของชิ้นส่วนนะครับ ผมตัวชิ้นส่วนเนี่ยก็ยัง มีชนกันหลายจุดอยู่เหมือนกัน ชนกันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าชนแล้วมันมีปัญหาอะไรนะ ก็คือเหมือน part มันทำมาให้ติดกันนั่นแหละ แต่ว่าปัญหามันจะไปอยู่กับระยะยาวมากกว่า ก็คือสีมันจะมีโอกาสตกใส่กันได้นะครับ เพราะว่ามันเบียดกันอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ part ฐานก็มีเบียดกันนะครับ ในส่วนของตัววงกลมเอยหรือว่าตัวของไอตัวเหมือนรังผึ้งเอยเนี่ยก็เบียด แต่ว่าตัวของไอปีกตรงเนี้ยกับตัวของรังผึ้งเขาเหมือนเขาจะทำเป็นร่องมาให้นะครับ เพื่อให้เราเอาปีกเนี่ยวางไว้ตรงไอ ไอเดือย ไอที่เขาเซาะร่องตรงนี้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงล็อกกันเป๊ะอยู่ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฐานนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบตัวฐานมากเลยเพราะว่าเขามีการดีไซน์ให้ตัวฐานมันเฉียงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพื่อบังในส่วนของพวกเดือยพวก เหล็กที่มันเสียบลงไปในฐานซึ่งถ้ามองจากด้านข้างอ่ะจะเห็นแล้วมันมีเดือยนะนี่ก็มีเดือยแต่ว่าถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยผมคิดว่าด้วยมุมของด้านหน้าเนี่ยมันน่าจะบังพวกนี้ไปได้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเทลมอนนะครับกับฮิคาริเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนของตัวฮิคาริผมคิดว่าในส่วนของ มือกับตาเนี่ยน่าจะทำให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยถึงแม้ว่าโอเคตัวฮิคาริอาจจะไม่ได้อยู่เป็นเหมือนกับจุดเด่นของตัวงานสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวเทลมอนที่ ก็ มันก็ยังขาด detail อยู่แต่โดยรวมมันก็ตัวเทลมอนมันก็ไม่ได้มี detail อะไรเยอะสักเท่าไหร่แล้วเนาะแต่ว่าในเรื่องของอย่างที่ผมบอกวงแหวนอะไรพวกนี้มันน่าจะลงสีตัดดำให้มันมันดูเนียนๆหน่อยก็สรุปโดยรวมนะครับเกี่ยวกับตัวงานเรซินตัวนี้ผมค่อนข้างชอบแนวคิดเนาะที่เขาทำเป็นเหมือนกับกำลัง loading ข้อมูลเป็น Angewomon อยู่นะครับก็คือเหมือนกับกำลังแปลงร่างนั่นแหละแต่ว่าในงานอื่นส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นร่างที่แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ดีนะครับเพราะว่าผม ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ในเรื่องของงานประกอบอะไรเงี้ยก็ถือว่ายังมีจุดให้ติเยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างที่บอกไปคือเดือยมันเหมือนจะลงล็อกมันก็ไม่ลงล็อกบ้างตัวเดือยพลาสติกที่เสียบปุ๊บ ก็ขยับนิดเดียวก็ร่วงเลยอะไรเงี้ยมันยังต้องแบบมีตัวดินน้ำมันมาให้ซึ่ง ผมคิดว่ามันควรจะกึ่งสำเร็จรูปมาในระดับหนึ่งแล้วอ่ะก็คือเราประกอบแล้วมันควรจะอยู่เลยอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยบางทีหลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันใช้ทำอะไรเพราะผมก็บอกเลยว่า ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไร นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของรีวิวตัวของ Angewomon งาน MFC Studio นะครับก็เดี๋ยว ผมเปิดไฟให้ดูด้วยละกันแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเริ่มเปิดไฟกันนะครับผมก็ลืมบอกไปเลยว่าไอสาย USB Type C นะครับที่เขาให้มาผมไม่ได้ใช้นะผมใช้สายของตัวเองเพราะว่าเนื่องจากว่าสายที่เขาให้มาเนี่ยมีความยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับอาจจะประมาณเมตรหรือเมตรสิบนี่แหละแต่ว่าด้วยความที่มันค่อนข้างจะไกลจากปลั๊กไฟของผมมากเลยผมก็เลยใช้สายของตัวเองนะครับที่ยาวประมาณ2หรือ3เมตรเนี่ยแหละเพราะผมก็รู้สึกว่าเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีเราตั้งในตู้อ่ะ มันตู้บางทีตู้บางคนมันสูงอ่ะมันก็อาจจะยาวไม่พอนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไฟกันดูเลยนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่สีแรกเลยนะครับเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นแบบสว่างมากนะครับซึ่งพอเราเปิดไฟเราก็จะรู้สึกว่าดีเทลมัน ดูเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยความที่ฐานมันเป็นฐานใสแต่แน่นอนเราก็จะเห็นพวกเดือยเห็นข้อต่ออะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเอง และนี้ก็จะเป็นเหมือนสีน้ำเงินนะครับแต่ว่า น่าจะสว่างน้อยกว่าแบบแรกแล้วก็เป็นเหมือนกับ เขาเรียกไงดี เป็นเหมือน breathe mode นะครับก็คือจะมีสว่างมากแล้วก็ค่อยๆมืดลงนะครับแล้วก็กลับมาสว่างใหม่นั่นเองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของทางสีน้ำเงิน ถัดมาก็จะเป็นสีชมพูนะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูแบบสว่างที่สุดนะครับแบบค้างเลย และนี้ก็จะเป็นสีชมพูแบบ breathing นะครับเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวก็มืด และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของสีฟ้าที่อันนี้เป็นแบบสว่างที่สุดนะครับ และนี้ก็จะเป็นแบบbreathe mode นะครับก็คือเดี๋ยวสว่างมากเดี๋ยวสว่างน้อยนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับพอเรากดอีกรอบก็จะกลายเป็นปิดไฟนั่นเองเท่ากับว่ารูปแบบไฟนะครับของ Angewomon ตัวนี้มีทั้งหมด 6 แบบด้วยกันแต่ว่ามีทั้งหมด 3 สีก็ก่อนจะไปนะครับผมขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดหน่อยละกันเกี่ยวกับเรซินนะครับ Angewomon จากค่าย MFC Studio ก็สำหรับไฟนะครับตอนแรกผมไปเช็คฟุต ในกล้องดูแล้วก็พบว่าไอตอนที่ปรับเป็นไฟแบบว่าเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเนี่ยมันจะกระพริบนะครับซึ่งในตัวฐานจริงๆเนี่ยของงานเรซินตัวเนี้ยคือเราจะไม่เห็นว่าไฟมันกระพริบนะแต่ว่าเราจะไปเห็นในตัวของกล้องแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดูคลิปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆที่เห็นตัวไฟกระพริบแต่ว่าตัวงานจริงไม่ได้กระพริบนะมันจะค่อยๆแบบมืดลงไปแล้วก็กลับมาสว่างขึ้นใหม่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ speed shutter ของกล้องนะครับกับตัวของไฟซึ่งอันนี้มันอาจจะต้องอธิบายกันยาวเลยในเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับก็คือตัวฐานผมลืมบอกไปตัวฐานตรงนี้เนี่ยใต้ฐานนะครับจะเป็นผ้ากำมะหยี่ซึ่งจะทำให้เวลาเราขยับเขยื้อนเนี่ยมันก็จะพอขยับได้ง่ายขึ้นหน่อยแล้วก็จะทำให้ตัวฐานมัน ตัวเรซินเนี่ยมันไปคูดกับตัวพื้นผิวที่วางโดยตรงนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเรซิน Angewomon จากค่าย MFC Studio ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมารีวิว figure หรือว่ารีวิวอนิเมะหรือรีวิวอื่นๆอะไรนั้นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ